โดนโดนเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบน็อก
สวยสวย
แม่ของฉัน
อยู่หัว
ไอ้เชี่ย
โอ้โห
ตัวตามมันนะ
โลมีคนโลนึงสวยสวย
อืม
ไม่สวย
ตามกู เวท
ไปไปกองเกือบแตกเลย
สวยเลย
เวทก็แตกก็แตก
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ตายไปตายโอ้ยเข้าหัวไปเลย
ชูเบงชูเบงชูเบง นั่นเลยครับดีมาก
สวย ไหนวะ อ๋ออยู่แล้วโอ้ยสวยน้องอีกรอบคนเดิมป่ะ
คนเดิมคนเดิม
มีฟิวฟิวอยู่ในน้ำฟิวอยู่ในน้ำ ก็ก็เกือบแตก
ก็แตก
ลอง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 
อยู่นั้นสองตัวเลย
โลโล สวย ไหนวะลิ
ก็ขาว
กอแตกเป็นคนกอแตกคนหนึ่ง
ดาวหนึ่ง
เฮ้ย
เอ้ยเสียงเสียงมันคนโดนช็อตอะ
มีคนตามคนตาม
เวทเจ็บเวทเจ็บ
นู่นนู่น
ตายเลยตายเลย
คนสุดท้ายนี่ ตามเลยเหรอ สวยกันหมดเลย
ยิงกันเสร็จแล้ว ดาว
สวย โหเสียงดังเสียงชุบมือนี่เลยอะ
ก็ก็แตกไปถึงตัวด้วย
ตัวเล็ก
กระฟ้าแตกถ้าไฟกระฟ้าแตก
อยู่ไหน เขาแตกด้วย
อุ้ยเชี่ย
เล่นผ่านก่อแตก
เข้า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 หกสาม
ซ้ายพี่อะเก็บตัด ข้างหน้าพี่ด้วย ก็แตกแล้ว
เฮ้ย จับตัวใหญ่มาแล้วจับตัวใหญ่มาแล้วระวังระวังระวัง
ผ่านโลแล้วผ่านโล เรียกข้างบนมีคน
ข้างล่างมีปะ
ก็แตกคนนั้นก็แตก บนบ้านบนบ้านบนบ้านไฮนู บนบ้านก็แตกเหมือนกันโดนด้วย
โอ้เชี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไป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 วิ่งมีคนห้ามกู
เดี๋ยวตัวเดียว
สวย
โอ้ยซ้ายมี
จะล้มแล้วก็จริงแต่ ลิกเขาใช้ธนูไงมึงมึงไงใช้ใจไกลๆอยู่คนเดียว
ตัวนี้ตัวนี้
กี่บ้านก็แตก
ยิงมาอีกยิงมาอีกยิงมาอีก ดาวดาว พี่ไปดันประตู
แป๊บ เล่นช่วยประธาน คุณตี้นี่
มีบัตรเท้าอีกตัวนึงคุณตี้กัน
ใช่ใช่
เฮ้ย
ครับกูต้องหิวหิว
คุณตี้มันจากข้างล่างอ่ะ
นู่นมาขนมขนม รับลายเจ็บ
เฮ้ยเข้าเนื้อเขานะเข้าเนื้อ แล้วลายโลมากสวยน็อกแล้ว
ครับ
ซ้ำ
คนนี้ขวา เกาะเกาะม่วงเกาะม่วงโดนไปห้าสิบ
ต้องหิวครับ
ก็แตกก็แตกก็ม่วงแตกคนนั้นอะ สวยโหกระตันเอานู่น
นี่นี่
นู่น
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย ก็แตกน็อก
เอาแต่คนสวยสวยเลยสวยเลย
ก็แตก เจ็บ
โทษโทษ
ดันที่นี้ไป เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โดนโดน
ดาวดาว
ขอกระตัน
เก็บของเก็บของ เออไม่โดนแล้วยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนแล้วเจ็บแล้วเอา
โทษโทษโทษ นู่นนู่นนู่นชูเพื่อนอยู่
ได้แล้วร้านแล้วละมีคนเก็บคิวไปแล้ว
หมด
ปล่อยนัด
ก็แตกก็แตกเบรกก็แตก
ไม่โดนไม่โดน
เข้าหัวตัวนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อื้อก็แตก
ยิงกันอย่างสนุกสนานเลยมั้ง
ก็ม่วงเจ็บ
ไปกันไปอินเข้าเอง
ดาวหนึ่ง
สวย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 
ดาวหนึ่ง
ลืม
ก็แตกก็แตกน็อกได้
อ้าว
เย่
อ๋อสองตี้เหรอ
ตีเดียว
นี่สุดท้ายแล้วนี่
อ๋อเชียร์ที่ไทยเมื่อไหร่วะเฮียงง
ไอ้ปอด
ก็เมื่อกี้เขาที่เขายิงกันเขาจบอืม
ส่งอะไรวะ
จบงี้นี่เอง
ส่งอะไรวะ
You are the Apex Champions.